كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการโรงเรียนศรัทธาชนวิชาฟิกทุกๆท่านนะครับ ยังกลับมาพบกับพี่น้องเป็นรายการสดๆนะครับแต่เรื่องของเวลาเนี่ยก็ลดลงมาเหลือครึ่งชั่วโมงพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับแต่เนื้อหาสาระยังเข้มข้นเหมือนเดิม เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยนะครับเรื่องของดุอาที่สำคัญนะเราเรียกว่าดุอาโดยทั่วไป แต่คำว่าทั่วไปตรงนี้เนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับก็คือมีร่องรอยการปฏิบัตินะแบบอย่างจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นแน่นอนนะครับดุอาที่เป็นการสอนของท่านนบีเนี่ยย่อมเป็นดุอาที่มีความประเสริฐแล้วก็เป็นดุอาที่ ได้รับนะได้รับการได้เป็นดุอาที่มุสตะยับนะครับได้รับการตอบรับ นะดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นดุอาที่นบีสอนเนี่ยเราก็จะต้อง ฝึกฝนในการท่องจำนะครับหรือเรียนรู้ในเรื่องของความหมายส่วนดุอาอีกประเภทหนึ่งก็คือดุอาที่เราสามารถขอโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ได้พี่น้องนะจะภาษาไทยก็ได้บางคนบอกอาจารย์ฉันคน แอฟริกาจะขอภาษาแอฟริกาได้ไหมได้เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้นะครับนะในทุกๆสิ่งทุกอย่างนะแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา อันนี้เรามีฮาญะห์อะไรเรามีความต้องการอะไรเราก็ขอดุอาได้เลย นะแต่สิ่งที่ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าดุอาที่นบีสอนนั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อหาใจความที่มีความประเสริฐอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยรวบรวมเอาไว้นะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนแล้วก็ได้อ่าน ประเด็นตรงนี้อันนึงก็คือว่าเราคุยกันเรื่องราวของการประกอบพิธีฮัจญ์และก็อุมเราะห์ ซึ่งในช่วงที่เราเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐนะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มีความประเสริฐนะครับก็คือใน เขตฮารอมนะในมัสยิดนบีก็ดีหรือในมัสยิดฮารอมก็ดีหรือในเมืองมะดีนะห์หรือในเมืองมักกะฮ์ก็ดี ดังนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะ สร้างความใกล้ชิดระหว่าง บ่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการขอดุอาให้มากๆนะก็อันนี้รวมมาถึงหมดเนี่ยมาสอนมาทั้งหมดเนี่ย7บทแล้วนะครับดุอาบทที่7เนี่ยก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร์อันนี้พี่น้องน่าจะ เรียกว่าคุ้นหูคุ้นปากแล้วก็ท่องอยู่เป็นประจำนะครับส่วนดุอาบทที่8เนี่ยพี่น้องนะก็จะยาวนิดนึงแต่เนื้อหานะครับแล้วก็ความหมายเนี่ย ดีมากนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูดุอาบทที่8นะครับ เริ่มต้นดุอาเนี่ยนะครับก็คือร็อบบีอาอินนี วะลาตุอินอะลัยยะ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ความหมายตรงนี้ก็คือโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ นะ อาอินนีก็คือขอทรงสนับสนุนข้าพระองค์ นะขอทรงสนับสนุนข้าพระองค์ นะ อะลัยยะ นะวะลาตุอินอะลัยยะและก็อย่าได้สนับสนุน ศัตรูให้ชนะเหนือตัวข้าพระองค์ ศัตรูเนี่ยพี่น้องครับมีทั้งศัตรูที่เป็นศัตรูที่เรามองเห็นนะแล้วก็มองไม่เห็น ศัตรูที่มองเห็นก็คือมนุษย์นี่แหละนะครับที่คิดร้ายกับเรา คิดจะทำร้ายเราส่วนศัตรูที่เรามองไม่เห็นก็คือบรรดาชัยฏอน ชัยฏอนเนี่ยเราก็ต้องขอดุอานะครับให้อัลลอฮ์นั้นได้ทรงคุ้มครองเราให้รอดพ้น นะครับจากพวกชัยฏอนมารร้ายนะ แล้ววรรคต่อมาเนี่ยนบีก็สอนนะครับบอกว่าวันซุรนีวะลาตันซุรอะลัยยะ นะขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานความช่วยเหลือให้แก่ข้าพระองค์ และอย่าได้ช่วยเหลือศัตรูให้ชนะเหนือข้าพระองค์ นะ วัมกุรนีวะลาตัมกุรอะลัยยะ ขอทรงวางแผนเพื่อข้าพระองค์และอย่าได้ทรงวางแผนเพื่อ ศัตรูให้ชนะเหนือข้าพระองค์ วะฮดีนีวะยัสซิ ริลฮุดาลี วัลซุรนีอะลามันบะกออะลัยยะ นะ ความหมายก็คือ ขอทรงชี้นำข้าพระองค์และทรงทำให้การชี้นำเนี่ย เป็นสิ่งง่ายดายแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด คำว่ายัสซิรแปลว่าอะไรครับง่ายดาย เห็นไหมยัสซิรฮุดานะขอให้การ ชี้นำอันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายดาย ต่อมาความหมายก็คือขอพระองค์ช่วยเหลือข้าพระองค์เหนือผู้ที่ละเมิดต่อข้าพระองค์ อันนี้ก็คือตอนที่หนึ่งละ ต่อมาเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดหยุดอยู่นะพี่น้องนะ ร็อบบิจานีละกะชักการอมาชาอัลลอฮ์นะดูวรรคนี้นะ ร็อบบิจานีละกะชักการอความหมายว่ายังไงครับ โอ้พระผู้อภิบาล ขอทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นผู้ที่ขอบคุณพระองค์อย่างมากมายชักการอก็คือขอบคุณอย่างมากมายพี่น้อง บ่าวของอัลลอฮ์ นะเมื่อได้รับในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความพึงพอใจอย่าลืมกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ นะ คนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเวลาเขาได้เงินเดือนเวลาที่เขาได้ลูก เขาก็อาจจะกล่าวนู่นกล่าวนี่แต่คนที่เป็นมุสลิมพี่น้องอย่าลืมเลยนะต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรุลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นบ่าวที่ขอบคุณ นะอันไหนที่ไม่ดีก็อดทนอันไหนดีก็ขอบคุณนะครับ ต่อมา และกะซักการอ นะขอบคุณไม่พอต้องเป็นบ่าวที่อะไรด้วยเป็นผู้ที่รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์เสมอ นะ และก็รอ ฮาบา เป็นผู้ที่เคารพภักดีต่อพระองค์ นะ และก็มุตีอาอิไลกะมุคติมุคบิตันอิไลกะอาวาฮันมุบี อาวาฮันมุนีบา เป็นผู้ที่เชื่อฟังพระองค์อย่างสุดใจ เป็นผู้ที่นอบน้อมต่อพระองค์ นะนี่ก็คือ อีกจุดหนึ่งที่เป็นวรรคของดูอาบทนี้นะครับดูอาบทนี้เนี่ยจะยาวแต่ก็จะมีเว้นจุดเอาไว้นะครับให้เรานั้นได้หยุดนะบางทีอาจจะทีเดียวรวดเดียวเดี๋ยวหายใจไม่ทันก็หยุดตรงนี้นะครับ เอามาดูต่อนะร็อบบิตะกับบัลเตาบะตีวักซิลฮาวบะตีวะอาจิบดะวะตีวะฮดิกัลบีวะซัดดิดลิซานีวะซับบิตฮุจญะตีวัสลุลซะคีมะตะกัลบี อันนี้ก็คือใน วรรคสุดท้ายนะก็จะผมจะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันนะครับ มาดูความหมายโดยรวมนะครับ ผู้เป็น ที่วิงวอนนะเป็นผู้ที่วิงวอนต่อข้าพระองค์นะและกับตัวกับใจต่อพระองค์อย่างอาดูล โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์นะ ขอทรงตอบรับ นะการขออภัยโทษแห่งข้า ขอทรงชำระล้างบาปของข้า นะ ขอทรงตอบรับการวิงวอน ของฉันนะ ขอทรงทำให้ลิ้นของฉันนั้นเที่ยงตรง ขอทรงชี้นำแก่หัวใจฉัน ขอทรงทำให้สัจจะนะให้มีสัจจะนะ ที่มั่นคงทั้งโลกนี้และโลกหน้าและทรงขอให้ทรง ถอนความเครียดแค้นชิงชังออกจากหัวใจของฉัน มาชาอัลลอฮ์ฮัมดุลิลละห์พี่น้องดูความหมายเนาะเป็นความหมายที่สวยงามมากๆนะครับหะดีษนี้ เป็นหะดีษที่ อิหม่ามอบูดาวูดและอิบนุมาญะห์ได้บันทึกเอาไว้ มาดูหะดีษบทดูอาบทที่9พี่น้องครับดูอาบทที่9นะ เดี๋ยวขึ้นไปที่ภาษาอาหรับนะ บทที่9นะครับอัลลอฮุมมะอินนี อัสอาลุกะ อันนี้เราจะได้เจอบ่อยเนาะอัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกะเนี่ย จะพบบ่อยมากนะครับนะก็จะแปลว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ขอความรักนะอัสอาลุกะอะไรขออะไร นี่เป็นประโยคขอ ฮุบ บะกะ ขออะไรครับขอความรัก นะ ขอความรักต่อพระองค์ วะฮุบบะมันยุฮิบบุกะ และขอความรัก ต่อผู้ที่รักพระองค์ ใครล่ะพี่น้องรักอัลลอฮ์ก็คนดีสิ คนไม่ดีจะรักอัลลอฮ์ไหมคนดีทั้งนั้นเลย นะขอความรักจากอัลลอฮ์และก็ขอ ความรักจากบรรดาคนซอและคนดีทั้งหลายพี่น้อง นะลักษณะของคนที่ดีก็คือคนที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเราอยากจะรู้ว่าสามีของเราเป็นคนรักครอบครัวไหมดูยังไงดูว่าสามีเราเป็นคนรักอัลลอฮ์ไหม เมื่อเขารักอัลลอฮ์แน่นอนเขาต้องรัก สิ่งที่พระองค์ประทานให้ก็คืออะไรครับก็คือครอบครัวครอบครัวก็ถือเป็นอะไรเป็นหน้าที่เป็นอามานะห์ที่ต้องรับผิดชอบ นะดังนั้นจึงบอกว่าเขาเลยจึงบอกว่าอยากจะยกลูกสาวให้กับใครเนี่ยพี่น้องให้ดูว่าเขารักอัลลอฮ์ไหม ถ้าเขาเป็นคนรักอัลลอฮ์ยกลูกสาวให้เลยปลอดภัยแต่เมื่อไหร่ชายคนนี้ไม่เป็นรักอัลลอฮ์ ลูกสาวเราอันตรายพี่น้องขนาดอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ให้ชีวิตให้เขามีกินมีอยู่มีใช้ เขายังเนรคุณได้เลยนะอันนี้ก็เป็น คำเตือนหรือเป็นข้อคำนึงคิดนะครับสำหรับคนที่ จะพิจารณาถึง ความเป็นคนดีนะ วะอามัลัลลซี ยุบัลลิกุนีฮุบบะกะมาชาอัลลอฮ์นะดูต่อนะ และการงานที่ทำให้ข้าพระองค์บรรลุ ซึ่งความรักต่อพระองค์ ก็คืออามันอิบาดะห์ เราจะบอกว่าบ่าวคนนี้เป็นคนรักอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ดูสิซุโบฮ์ก็ไม่ตื่นนี่คนรักอัลลอฮ์ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รักอัลลอฮ์แล้วนะบริจาคไม่มีนะถือศีลอดรอมฎอนไม่เอานะครับนะแล้วก็เป็นไงอามันอิบาดะห์ไม่ทำเลยแล้วเราบอกว่าเราเป็นคนรักอัลลอฮ์อันนี้เขาเรียกรักแค่ปาก ถูกไหม รักแค่ปากแบบนี้อันตรายพี่น้องนะเขาเรียกว่าปากหวานก้นเปรี้ยว ยังไม่เอานะ ดังนั้นทำยังไงล่ะที่จะพิสูจน์หรือเป็นการยืนยันว่าเรานั้นเป็นคนรัก นะเราเนี่ยมีความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แสดงออกมาด้วยกับการทำอามันอิบาดะห์ทำอิบาดะห์ด้วยกับหัวใจที่มั่นคงแล้วก็ ทำอย่างปราณีตนะให้ความสำคัญกับเรื่องอิบาดะห์ ต่อมาดูอาก็บอกต่อว่าอัลลอฮุมมะญะอัลฮุบบะกะอะฮับบะอิลัยยะมินนัฟซีมาชาอัลลอฮ์วะอะฮลีวะมินัลมาอิลบะรอด อย่าเพิ่งไปที่10ดิ9ก่อน <laughs> ยังไม่จบ อันนี้คนเราเนี่ยพี่น้อง มักจะเรียงลำดับความรักไม่ถูก บางคนรักภรรยามากกว่าแม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องรักแม่ผู้ชายคนหนึ่งพี่น้องนะถ้าพูดถึง มนุษย์ที่จะต้องทำดีด้วยเนี่ยนะครับผู้ชายคนหนึ่งต้องทำดีกับใครก่อนเลยแม่ก่อน อย่าได้ยกภรรยาเหนือแม่ตัวเองเด็ดขาดนะอันตรายนะ ดังนั้นการเรียงลำดับความรักเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อิสลามสอนเอาไว้ด้วย ดังนั้นผู้พูดถึงความรักอันดับที่หนึ่งเลยก็ต้องรักใครก่อนครับรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ แล้วก็รอซูลนะ แม้กระทั่งชีวิตของเราเนี่ยก็จะต้องน้อยกว่า ดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์จึง เสียสละนะครับแม้กระทั่งเลือดเนื้อแล้วก็ทรัพย์สิน ในการออกต่อสู้ในหนทางศาสนาเพราะเขารักศาสนามากกว่าชีวิตของเขา พี่น้องครับดังนั้นดูอาบทนี้จึงเป็นการขอเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะรักยังไงบ้างแต่เราขอไว้นะขอให้อัลลอฮ์ตอบรับนะครับอัลลอฮุมมะญะอัล อัลลอฮุมมะญะอัลฮุบบะกะอะฮับบะอิลัยยะ นะ และ ข้าขอพระองค์เนี่ยทำให้ความรักต่อพระองค์นั้น เป็นที่รักแก่ข้าพระองค์มากกว่า อิลัยยะมากกว่าตัวของข้าอีกมากกว่าชีวิตของเราอีก มินนัฟซีนะจากตัวของฉัน วะอะฮลีมากกว่าครอบครัวของฉัน วะมินัลมาอินบารอดนะและมากกว่าน้ำเย็น พี่น้องรู้ไหมอาหรับเนี่ยพูดถึงน้ำเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างมากๆบางคนบอกอ๋อเหรออาจารย์ฉันมีตู้เย็นมีน้ำแข็งก็ใช่เดี๋ยวนี้มันหาง่ายแต่สมัยก่อนน้ำเย็นพี่น้อง ในท้องทะเลทรายเนี่ยถือว่าเป็นของที่ล้ำค่ามากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย น้ำเย็นก็หาง่ายนะเข้าร้านสะดวกซื้อก็เจอแล้วน้ำเย็น นั้นจึงเป็นที่รักนะดังนั้นบอกว่ามา บาริดก็คือนะก็คือของรักของหวงนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เรารักอะไรกันล่ะเราหวงอะไรกันบ้าง ขอให้เรานั้นรัก อัลลอฮ์มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง แม้กระทั่งชีวิตของเราครอบครัวของเราหรือของที่มีค่าของเราที่เราครอบครองอยู่ก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่รองลงมานะ ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อีกดูอาหนึ่งนะอีกดูอาหนึ่งดูอาบทที่10ดูอาบทนี้เนี่ยอยู่ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีนะครับนะทั้งหมดนี้เป็นหะดีษที่มีรายงานมาจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดนะครับ อัลลอฮุมมะอาติ อัลลอฮุมมะอาตินัฟซีตักวาฮา นะ แปลว่าโอ้พระผู้อภิบาล นะแห่งข้า จงประทานแก่จิตใจ นะให้มีความอะไรพี่น้อง ซึ่งความยำเกรงต่อพระองค์อาติก็คือนำมา ประทานนับซีก็คือชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ย นะตักวาฮาให้เป็นชีวิตที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ให้เป็นชีวิตที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ดีไหมดีมากๆเลย วะซักกิฮาแล้วก็เป็นชีวิตที่เป็นไงฮะและทรงทำและทรงขอให้พระองค์นั้นทรงทำให้มันบริสุทธิ์ด้วย นะอย่าได้มีเรื่องของตะกับบรการโอ้อวดหยิ่งยโส ริยะซุมอะห์ชื่อเสียง นะ วูยุบลำพองตนนะให้ มันมีความบริสุทธิ์คือตักวาเนี่ย นะก็คือการเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ นะ อันตะคอยรุ มันซักกาฮา พระองค์เป็นผู้ที่ชำระมันได้ดีที่สุดนี่การสรรเสริญอัลลอฮ์นะเป็นการสรรเสริญ อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ช่วยเป็นผู้ที่อภิบาล นะ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะ โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ นะอาอูซุบิกะมินอิลมิลายันฟะ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ให้รอดพ้นจากความรู้ที่ไม่มีประโยชน์พี่น้อง บางคนนี่รู้เยอะแต่เรื่องศาสนาไม่รู้ เรื่องถามเรื่องละหมาดเป็นยังไงตุนละหมาดตามซุนนะห์นบีเป็นยังไงไม่รู้ ฟาติฮะห์ อ่านยังไงไม่รู้กุรอานอ่านไม่เป็นไม่รู้แต่ถ้าถามเรื่องฝรั่งแล้วก็แม่ เรื่องทางไทยแล้วก็รู้หมดเลยอย่าเอาแบบนั้นคือความรู้เนี่ยนะครับที่มีประโยชน์เนี่ยพี่น้องนะไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นความรู้ศาสนาเพียงอย่างเดียวความรู้ในการประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกัน นะความรู้ที่ต้องห้ามเช่นความรู้ของเรื่องของการไปลักขโมยนะครับความรู้เรื่องของอะไร เรื่องของการทำแซฮดอันนี้ห้ามอยู่แล้วไม่ให้ไปเรียนอยู่แล้วนะเรียนเพื่อจะไปทำเป็นหมอดูหมอเสน่ห์อันนี้ไม่ได้ แต่เรียนศาสนาก็ต้องมาก่อนนะผมบอกมาก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าเรียนสามัญแล้วไม่มีศาสนามันจะหลุด จริงไหม นั้นศาสนาเนี่ยต้องมาควบคุมการเรียนของทางด้านอะไรทางด้านโลกด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่แต่สุเหร่าอย่างเดียวไม่ไปทำงานแล้วไม่ใช่อิสลามสอนให้เรานั้นสร้างประโยชน์ให้กับสังคมวิธีการสร้างประโยชน์ด้วยสังคมมีหลายวิธีนะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องศาสนาเท่านั้นยังมีเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการช่วยเหลือสังคมด้วยนะอันนี้ก็คือความรู้ที่มีประโยชน์ก็คือคุมทั้งหมดแหละทั้งความรู้ที่เป็นเรื่องศาสนาและความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาประเทศชาติสังคมอันนี้เข้าหมดเลยนะ ต่อมา วะมินกัลบิลายักชะ ขออะไรครับขอให้อัลลอฮ์นั้นคุ้มครอง หัวใจของเราพี่น้อง นะให้หัวใจของเรานั้น เป็นหัวใจที่นอบน้อม มีความเกรงกลัวอัลลอฮ์ อย่าให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่หยาบกระด้าง วะมินนัฟซีลาตัชบะ นะ และก็ขอ ความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะให้อารมณ์ของเรานั้น เป็นไง อย่าเป็นอารมณ์ที่ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอสะกดคำว่าพอไม่เป็นพออพอ คนเราถ้าไม่รู้จักพอพี่น้องเหนื่อยนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อย ดังนั้นถ้าเรารู้จักคำว่าเพียงพอนั่นแหละคือคนที่ร่ำรวยพี่น้องในความร่ำรวยของอิสลามก็คือคนที่รู้จักคำว่าเพียงพอ นะ ต่อมา อีกอันหนึ่งบอกว่าไงครับ วะมินดะวะติลลามุสตาจาบุลาฮา มาชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ ขอให้พระองค์นั้นทรงคุ้มครองจากดูอาที่เป็นไงดูอาที่ไม่ถูกตอบรับ แสดงว่า ความหมายก็ตรงกันข้ามหมดเลยที่ขอเนี่ยขออะไรขอคุ้มครองจากของไม่ดีแปลว่าก็ขอในสิ่งที่ดีนั่นแหละ ขอไอ้ของไม่ดีมันผ่านไปแล้วก็ให้พระองค์ทดแทนในสิ่งที่เป็นความดีมีอะไรบ้างครับ ก็มีเรื่องของ ความรู้ที่มีประโยชน์ ใช่ไหมเราขอไม่ให้ได้รับความรู้ที่ไม่มีประโยชน์ก็คือขอให้ได้รับความรู้ที่มีประโยชน์หัวใจที่ ไม่หวั่นเกรงก็ขอให้หัวใจนั้นอ่อนเป็นหัวใจที่อ่อนโยน ขอให้ อารมณ์เป็นอารมณ์ที่ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอก็ขอให้เป็นคนที่รู้จักเพียงพอ นะแล้วก็ขอให้ดูอานั้นมุสตายับนะครับนี่ก็คือความหมายนะของดูอาบทที่10นะอัลลอฮ์แป๊บเดียวพี่น้องจะหมดเวลาแล้วเอาต่ออีกอันหนึ่ง11 11อีกดูอาหนึ่งอันนี้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะท่องจำกันนะครับพี่น้องเอาไปอ่านใน ก่อนสลามได้นะอัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกัลฮุดาวัตตุกอวัลอาฟาฟะวัลกีนา ง่ายไหมง่ายเนี่ยเอาไปอ่านในหลังละหมาดอ่านตอนก่อนสลามเนี่ยพี่น้องพออ่านฟินอาลามีนะอินนะกะฮะมีดุมมะจีดอัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกัลฮุดาวัตตุกอวัลอาฟาฟะวัลกีนาเอามาอ่านได้เลยนะอ่านในละหมาดดีพี่น้อง ก่อนสลามเนาะ อย่าขนดูอาไปไว้หลังละหมาดหมดพี่น้องสลามแล้วเพิ่งขอ นบีสอนให้เราขอในละหมาดนะครับ อ่ะ ดูอาบทนี้พี่น้องครับเป็นดูอาที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมด้วยนะท่านนบีสอนให้เราขอแบบนี้ครับอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลฮุดา โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ ขอพระองค์ ทรง นะประทานการชี้นำฮุดาก็คือทางนำวัตตุกอแปลว่าอะไรพี่น้อง ความยำเกรง ไม่เป็นไรฮะเอาตัวภาษาอาหรับไว้ เดี๋ยวผมแปลเอง เอาตัวภาษาอาหรับไว้11 11นั่นแหละนั่นแหละ วัลอาฟาฟ วัลอาฟาฟ นะพวกราคะต่างๆพี่น้อง แปลว่าอะไร บริสุทธิ์ ขอให้เรานั้นน่ะขอให้อัลลอฮ์เนี่ยประทานความบริสุทธิ์จากพวกมลทินต่างๆราคะต่างๆที่มันจะมาเป็น สิ่งที่เกาะกินในหัวใจของเรา หัวใจของเราเนี่ยมันมีสนิมนะพี่น้องนะถ้าไม่รู้จัก บำบัดด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยการอามันคือไม่เอาอาหารหัวใจเข้าไปไม่มีละหมาดพี่น้องหัวใจกลายเป็นหัวใจที่ไม่บริสุทธิ์เลย นะ และอันสุดท้ายเนี่ยบุคคลบอกว่าอาจารย์อันนี้สำคัญมากๆเลยวัลกีนากีนาแปลว่าอะไรพี่น้อง ความมั่งมี นะมั่งมี กอนีเนี่ยก็แปลว่าร่ำรวยก็ได้แปลว่ามั่งมีก็ได้นะดังนั้น ขออะไรก่อนทางนำสำคัญมากคนเราไม่ได้ทางนำจบเลยพี่น้อง ฮูดาไม่มาเนี่ยฮิดายะห์ไม่มาทางนำไม่มาจบ หาไม่เจอแล้วมืดบอดสนิทนี่ขออันแรกเลยฮูดา สองเมื่อฮูดามาแล้วทางนำมาแล้วตักวาตามมานะพอตักวามาแล้วขอให้ตัวเองเป็นไงบริสุทธิ์จากมลทินต่างๆราคะต่างๆ และสุดท้ายเป็นไง ยีนาอัลลอฮ์ก็จะให้เกิดความร่ำรวยร่ำรวยตรงนี้คืออะไรครับมีรู้จักความเพียงพอแล้วก็แบ่งเวลาอย่างถูกต้องนะครับในการทำอามัลอิบาดะห์นี่ก็คือดูอาที่นบีสอนพี่น้องเอาไปอ่านนะครับอ่านให้บ่อยๆทั้งในละหมาดก็ได้นะก่อนสลามหรือจะไปอ่านในเวลาไหนก็ตามสะดวกของพี่น้องวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق.